พ่อเมืองรถม้าเป็นประธานแถลงข่าวผลการจับกุมยาเสพติดในพื้นที่ สถานีตำรวจภูธรแม่พริกลำปาง เมื่อวันที่ 18 เมษายน 2568 เวลา 11 นาฬิกา นายชุติเดช มีจันทร์ ผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง เป็นประธานในการแถลงข่าวการจับกุมคดียาเสพติดในพื้นที่ของตำรวจภูธรจังหวัดลำปาง โดยสถานีตำรวจภูธรแม่พริกได้ตรวจยึดยาเสพติดรายสำคัญได้จำนวนหนึ่งคดี ได้ตัวผู้ต้องหาจำนวนหนึ่งคน รถยนต์หนึ่งคัน ยาเสพติดของกลางยาบ้าจำนวน 3,600,000 เม็ด ณ บริเวณใต้ถุนกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดลำปาง ตำบลต้นธงชัย อำเภอเมือง จังหวัดลำปาง โดยมีพลตำรวจตรีภูมิปัญญา นวัตกูลพิสูจน์ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดลำปาง พล 5 พันตำรวจเอกกฤษดา พันเกษม รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดลำปาง พันตำรวจเอกคมสัน สะอาดล้วน รองผู้บังคับการตำรวจภูธร พันตำรวจเอกประสิทธิ์ ล่าสมศรี ผู้กำกับการ สภ.แม่พริก พันตำรวจโทยศสัน คำวง รองผู้กำกับการปราบปราม และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมแถลงข่าว สถานีตำรวจภูธรแม่ริมช่วยเหลือผู้ประสบภัยพายุฝนลมแรง วันที่ 19 เมษายน 2568 เวลา 09 น. โดยการอำนวยการของพันตำรวจเอกสิทธา คำเลิศ ผู้กำกับการ สภ.แม่ริม แม่ริม มอบหมายให้พันตำรวจตรีวุฒิไกร สมใจ สารวัตรปราบปรามมวลชนสัมพันธ์ สภ.แม่ริม พร้อมด้วยชุดมวลชนจิตอาสา เจ้าหน้าที่ตำรวจสายงานป้องกัน เจ้าหน้าที่ตำรวจจราจร และอาสาสมัครตำรวจบ้านเข้าช่วยเหลือประชาชน ที่ได้รับความเสียหายจากพายุฝนลมแรงพัดต้นไม้ใหญ่ล้มทับบ้านเรือน ได้รับความเสียหายบริเวณบ้านแม่สาและบ้านบ่อปู ต.ดอนแก้ว อำเภอแม่ริม ผู้กำกับดอยสะเก็ดร่วมพิธีรดน้ำดำหัวท่านเจ้าคุณพระราชโพธิวคุณ เจ้าอาวาสวัดพระธาตุ อย.สะเก็ด นำโดยพันตำรวจเอกสุภชัย จันทรา ผู้กำกับการ สภ.ดอยสะเก็ด พร้อมด้วยข้าราชการตำรวจ สภ.ดอยสะเก็ด ร่วมพิธีรดน้ำดำหัวท่านเจ้าคุณพระราชโพธิวคุณ เจ้าอาวาสวัดพระธาตุดอยสะเก็ด เนื่องในเทศกาลสงกรานต์ประจำปี 2568 ณ วัดพระธาตุดอยสะเก็ด อำเภอดอยสะเก็ด จังหวัดเชียงใหม่ ตำรวจดอยสะเก็ดสืบสานประเพณีประเวณีปี๋ใหม่เมือง เก็บตก ที่สถานีตำรวจภูธรเวียงแหง ดำเนินกิจกรรมรับน้องตำรวจใหม่ลำปาง 72 เข้าสู่สถานีตำรวจภูธรเวียงแหง พี่ๆ ยินดีต้อนรับทุกนายรับน้องตำรวจใหม่ สถานีตำรวจภูธรเวียงแหง ตำรวจใหม่ใกล้ฉัน
They have had a difference.